โอเค เดี๋ยวเรามาเช็คตัวนี้ก่อนเลย ตัวนี้ ส่งมาสภาพ ส่งมาสภาพนี้นะ สายหลุด แบบนี้เลย แล้วก็มีอาการแจ้งมาว่าอยู่ดีๆก็สตาร์ทไม่ติด สวิตช์ไม่ติด กดอะไรไม่ติดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มดูอาการกันเลยครับ เริ่มแรกเช็คสายก่อนเลย โอเค สายใช้ได้ แล้วเปิดมาแล้วนะ เราเปิดมาแล้ว หาสาเหตุไม่เจอว่าทำไมไม่ติด อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ต่อด้วยสวิตช์เช็คสวิตช์ต่อเลย สวิตช์ไม่เสีย ไปกันต่อเลย ลูกปืนโอเคอยู่ เดี๋ยวเรามาเช็ค ฟิวคอยกัน มองเห็นไหมครับ สายไฟฟิวคอยข้างในมันมันขาด มันทับกันอยู่ข้างใน โอเค หลังจากเราต่อแล้ว เช็คไฟมานะ
มันจะขึ้นเก็บไป
โอเค ดันสองข้างแล้ว ประกอบกันเลย
อันนี้ อันนี้ไม่คันไม่คันก็เรียกมดเหม็นมันเหม็น
ที่เราประกอบสายไฟเสร็จแล้ว เรามาลองเทสกันเลยว่าใช้ได้หรือไม่ได้นะติดหรือไม่ติด โอเค เรียบร้อย ส่งงานได้ครับ